ก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะผม วันนี้ผมมาแกะกล่องสินค้านะผม ในโปรเดือนตุลาคมนะครับ ของเพิ่งมาส่งนะครับ เพิ่งมาถึงเนาะ เป็นโปร1 บาทของเดือนตุลานะครับ หลายๆท่านคงเห็นไปแล้วนะครับสำหรับเดือนกันยาที่ผมทำคลิปสอนการสั่งไปนะครับ ทีนี้เดือนของเดือนตุลาเนี่ยผมเพิ่งได้มา2กล่อง ก็ส่งอีก2 3นะครับ นะหลายคนสงสัยว่า ทำไมผมสั่งได้เยอะจังนะผม เดือนที่แล้วก็สั่งไปทั้งหมดก็ 11 ชิ้นนะผม เดือนนี้เพิ่งเริ่มสั่ง บางคนสงสัยว่าเอ้ยเอาซิมมาจากไหนเยอะแยะนะผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย จะแกะสินค้าให้ดูก่อน ตัวที่ผมสั่งเป็น กระป๋อม A นะผม ซึ่งเดือนนี้เขามีของแถมเป็นชิ้นประมาณเนี้ย อย่างนี้ก็เป็นกระดี่จัดเต็มนะผม อันนี้ก็เป็น กระป๋อม A นะผม ของนั้นเป็น1นะ จากร้าน Monster นะผม อันนี้ MonSter Fishing Fishing พูดผิดไปนิดหน่อย มีกล่องหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับสำหรับใครที่มีซิมแค่ซิมเดียวหรือ2ซิมนะครับ อยากจะสั่งหลายชิ้น ยังไม่ต้องไปซื้อซิมใหม่นะครับ เดี๋ยวมันจะมีวิธีอยู่ แกะ โหสภาพกล่องเนาะ สุดละ ที่สุดของขนส่งนะครับผม ตัวนี้ ได้ก็ดีจัดเต็มสีแดง ออกชมพูนะผม ก็เป็นกล่อง ก็เป็น กระป๋อม A นะผมสำหรับทีนี้ไปดูวิธีการทำนะผม สำหรับใครที่มี2ซิมหรือซิมเดียวนะครับ อยากสั่งหลายชิ้นทำยังไงนะผม โอเค เดี๋ยวไปดู ผมทำคลิปสอนนะครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปสอนนะครับ
ก่อนอื่นนะผม เราเข้าไปที่แอป จากนั้นนะครับผมเข้ามาที่ Shopee แล้วมาที่คำว่าฉันนะครับผม เข้ามาตรงนี้ก็เป็นบัญชีที่ผม สั่งไปแล้วนะผมของก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผม แล้วก็ มากด ยืนยันรับสินค้านะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม ยืนยันเงินให้ทางร้านนะผม แล้วก็ให้คะแนนนิดหน่อยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทางร้านนะครับ นี่เรียบร้อยนะผม เสร็จแล้วก็ ไปที่รูปฟันเฟืองข้างบนนะผม กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปตรงเลื่อนลงมาข้างล่างนะผม นี่นะครับคำว่า คำร้องขอลบบัญชีผู้ใช้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วมันก็ขึ้น นี่แหละ อ่านก็อ่านนะผม ก็กดตกลงไปนะครับ ดำเนินการต่อเลยนะผม ปุ่มด้านล่างนะผม กดเข้าไปตรงนี้ก็ รอรหัสนะผมเขาจะส่งรหัสเสร็จแล้วก็กรอกไปเลยนะครับ เลือกเหตุผลนะผม ผมเลือกอันกลางแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตรง เขาจะให้เราอธิบายนะครับ ใส่เป็นอยากลบแล้วกันนะผมง่ายๆเนาะ กรอกอีเมลของเรานะผม กรอกเสร็จก็กดติ๊กช่องนั้นนะครับ แล้วก็กดยอมรับผม จากนั้นจะมีให้ยืนยันลบบัญชีนะครับ แล้วก็กด ยืนยันไปนะผม นี่นะผม ใครที่ลบได้จะขึ้นว่าถูกลบแล้วนะครับ กดตกลงไปเลยนะครับผม จากนั้นมันก็จะเด้งมาที่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่าฉันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไป ลงทะเบียนนะครับผม กดตรงที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับผม กรอกไปเลยนะครับ พอเรากรอกรหัสตรงนี้แล้วก็จะมี ให้เราใส่นะครับผม น่าจะตั้ง พอมีรหัสยืนยันนะครับ เดี๋ยวรอรหัสแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผม ตั้งเสร็จแล้วก็กด ลงทะเบียนไปเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเด้งมาตรงนี้นะผม จากนั้นเราก็ไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะผม ส่วนใครที่ยังไม่เคยสั่งก็ เดี๋ยวดูต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวลิงก์ของร้านค้าผมจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวพิมพ์คำว่าเหยื่อปลอมนะผม เพราะว่าเดี๋ยวผมสั่งเป็นกระป๋อม A นะครับ นี่นะครับ จะขึ้นโชว์นะผมพวก1 บาทนะผม โอเคครับ เดี๋ยวผมกดไปที่กระป๋อม A เลยนะผม นี่นะครับ จากร้าน MonSter Fishing นะผม ใครที่ กดตามลิงก์มามันจะเด้งมาที่ร้านค้าแบบนี้นะครับ จะมีมุมด้านบนนะผมเนี่ย ตรงรายการสินค้านะครับ เราเลื่อนมาตรงที่คำว่า นี่นะผม ตรงนี้นะ หมวดหมู่นะครับ เสร็จแล้วก็ตรง ราคา1 บาทลูกค้าใหม่ผมกดเข้ามาเลย นี่นะครับก็จะมีเหยื่อที่ร่วมรายการนะครับผม สำหรับโปร1 บาทในเดือนนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นกระบอม A นะครับผม กดซื้อ1ครั้งนะครับผม กดครั้งแรกเนี่ย มันจะให้เราใส่เป็นที่อยู่เราก่อนนะครับ แล้วกดเข้าไป ใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับผม พอใส่เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าส่งนะครับ พอกดเสร็จแล้วก็มา ซื้อสินค้าอีกรอบหนึ่งนะผม กดไปที่ซื้อสินค้านะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะเด้งมา ตรงนี้นะผมสำหรับใครที่ลบบัญชีแล้วสมัครมาซื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง จะไม่มีโค้ดส่วนลดให้นะ เป็นโค้ดส่งฟรีเนี่ยนะครับ จะไม่มีนะครับผม ส่วนใครที่เพิ่งสมัครบัญชีใหม่จะมีอยู่นะครับ ถ้ามีก็กดใช้โค้ดไปนะครับ หลังจากนั้นก็กดเลือกเวลานะผม เวลาในการรับสินค้านะครับ เสร็จแล้วก็ สั่งสินค้าได้เลยนะครับ ก็เท่านี้นะผมเราก็รอทางร้านอนุมัติแล้วก็ ส่งสินค้าให้เรานะครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับผม ย้ำอีกรอบนึงนะครับ เมื่อสั่งเสร็จแล้ว รอให้ของมาส่งนะครับผม ส่งถึงเราปุ๊บแล้วก็ไปยืนยันการรับสินค้ารีวิวให้ร้านเขาหน่อยนะผม เสร็จแล้วก็ ลบบัญชีตามที่สอนไปเลยนะครับผม ถ้า ของอีกรอบนึงมาส่ง เราลบ มันได้อยู่ก็สั่งต่อได้เลยนะผม แต่ว่าต้องเสียค่าส่ง เองนะผม เสียค่าส่งเอง 45 บาทยังไงก็คุ้มนะผม แล้วก็ บางคนนะผมนะ บางท่านก็ซิมเนี่ย ซื้อครั้งแรกเสร็จจะลบบัญชีมันบอกว่าละเมิดสิทธิ์ อันนั้นคือ หมดสิทธิ์แล้วนะผม ก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งนะผม ถ้าหมดสิทธิ์แล้วหรือบางคนที่ลบบ่อยแล้ว มันน่าจะได้ประมาณถ้าบางคนที่ได้นะก็ประมาณ3ครั้งถึง5ครั้งผม ก็ ผมแนะนำอันนี้นะผม ไปที่เซเว่นนะผมบัตรประชาชน1ใบนะครับ เขาจำกัดสิทธิ์เนาะก็ได้มาซิมหนึ่งบอกเขาว่ามาเอาซิมฟรีครับ ประมาณนี้ นี่ผมก็ไปเอามาแล้วก็ลองสมัครดูแล้วนะผมได้นะผมสั่งเรียบร้อยแล้วนะผม อันนี้ไม่ต้องเสียนะครับ มันจะมีเขาจะให้เราเลือกโปรนะผมเติมเงิน เราบอกว่ายังไม่เติมครับเอาแค่ซิมก่อน ตามจริงในใบสลิปมันเขียน9บาท แต่เขาจะให้เรามาฟรีนะสำหรับซิมทูนะครับในเซเว่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว มีคลิปสนุกๆเดี๋ยวลงให้ดูกันนะผม